สวัสดีครับ TM ขายที่ดินพาผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ดิน อยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่1 ไร่ ที่ดินมีหน้ากว้าง 25 เมตร ลึก 64 เมตร ที่ดินมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ราคาขายต่อตารางวา 4,000 บาท ราคาขายยกแปลงอยู่ที่ราคา 1,600,000 บาทโฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่งสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินไซส์ประมาณ1 ไร่ ซื้อไว้เพื่อเป็นการสร้างบ้านสวน หรือซื้อไว้เพื่อเป็นการลงทุนที่ดินแปลงนี้ถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่ง อยู่ใกล้ความเจริญเดินทางสะดวกท่านใดสนใจท่านสามารถสอบถามที่เบอร์โทร 087 016 8991 Line ID 5959 TEE YouTube TM ขายที่ดิน เพจ TM ขายที่ดิน ก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TM ขายที่ดินขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ